เฮ้ยปรับโหมดพิษไม่ว่าเลยนะครับ <coughs> ไม่ว่าเลยนะครับ ผมเพียงแค่ปรับโหมดผิดวันที่หนึ่ง ผมเกิดมา ผมก็มาเอาท็อต แล้วอีกรอบหนึ่งก็ต้องไปตัดไม้ครับ พอตัดไม้เสร็จปุ๊บ ผมก็รีบครับโต๊ะครับอย่างไว วะมันไวตรงไหนวะ
เตขา เต
โอเคครับ
เอา
ก็มาอีกรอบนึงนะ
ที่ว่าเราเป็นอีหยังนะ
ซึ่งรอบนี้ผมห้ามใช้
เราเป็นเลือดจางอ่ะ
ดาบเด็ดขาด
ที่จริงเราต้องซื้อเองได้นะ แล้ว
แต่ใช้ PX สู้ได้
เราเป็นหลายอ่ะ
นั่นเอง โอเค
ย่ำแรก
ใช้ขวานสู้ได้นั่นเอง
โอ้ต้องถามรุ่นนะรุ่นได้ไปประจำ อาจจะแมน
ปรับคืนไปเรื่อยๆนะ โอเค
เอาหนูเลย
แล้วผมก็ตัดไม้อีกครับ
อันนี้กลางคืนไม่มีใช่ไหม
ผมตัดไม้ไปเรื่อยๆจนค่ำ
อย่าเป็นรุ่นแม่
อาจจะไม่ได้มืดก็ได้ครับ
บ่มีตอบบ่มีหยัง
เพียงแค่ตอนถึงแค่ตอนเที่ยง
เราอ่าน
จากนั้นผมก็ทำการ
อ่านก็ไม่ตอบ แม่ก็เลยบอกว่า
วิ่งไปก่อน
ถ้าเป็นหยังไปนะ ที่ไรอยู่ที่เด้อ
หาที่ทำเลสร้างบ้านดีๆ
ตอนคนกรรมการเพิ่นเด้อ
แล้วก็มีต้นไม้เยอะ
เป็นของเข้าใจอ่ะ เราตั้งแต่แม่เราตายมาเราใส่มา
เดินไปเดินมา
ที่เขาจะเข้าใจ
ผมก็เริ่มหิวนิดนึง โอ้ยเริ่มหิวนิดนึงแล้วเว้ย
ของอยู่หลายเขาก็บ่ไหวเนาะ
และต่อไปนั่นก็คือ
มันบ่รู้ มันรับผิดชอบของเขา
ผมทำการ
ของเรา
ผมเจอหินบางอย่าง ไม่รู้เขาว่าข้างล่าง มันมีลาวาหรือเปล่า ก็เลยขุด
เขาก็ต้องมันเป็นหน้าที่เขาเขาก็ต้องเฮ็ดให้มันจบเขาก็อยากจบ
บล็อกหนึ่ง โอ้ โห ชัดเจน
เขาก็
งาน
ชัดเจนเลย
จบของเขา
ลาวา ผมก็เลยอะไรครับ ฟาร์มหินจากตรงนี้ แต่
หลายหลายไปก็บ่ไหวเนาะ
เสียดายครับที่ผมไม่ค่อยจะได้หิน
แม่โอ้ยบ่ได้เอามาคนละครึ่ง
แต่ว่าไม่เป็นไรครับ
แม่แมวคนละครึ่งเหรอวะ โอ้ย
คนละครึ่งอยู่บ้าน
แต่ว่ายังไงก็ไม่เป็นไร เนี่ยครับ
ที่จะเอามาใช้
ผมเจอเหมืองแล้ว
มาอยู่
เยี่ยมปุ้ยอุ้ยมีฐานด้วย
พี่สมศักดิ์ไปไหน
แล้วผมก็ทำการ สร้างบ้าน
ขาลูก
ในคลิปนี้
ฟังที่
จะเป็นซีรีส์100 วันใน Minecraft ธรรมดาเอาชีวิตรอด
กระโดดกอดมือเด้อบอกแม่ใต้ฝากกอดนะ
1 2 3 4 5
ลูกพักเลย ตาย
3 1 2
ใช่ไหมเขาพอถูกไหม
1 2 3 4 โอเค
ไม่ได้
แล้วผมก็คราฟไม้เพิ่ม
ไปแล้วก็แล้วเนี่ย มันเท่าไหร่
แล้วผมก็ทำแบบนี้ต่อ
192ก็ท่อนเปลี่ยนนะก่อนจับใส่ถุงหมดแล้ว
แล้วผมก็ทำการขุดตรงหนึ่ง
ตีแตกอยู่ค่ะ
ขุดตรงนี้
เป็นยัง
เพราะว่า อาจจะใช้คาประตู
ไม่เป็นไร ไม่ต้องรับผิดชอบเนี่ย
ผมวางโครงบ้านไว้
ไม่เป็นไรนี้
ก็วันนี้อาจจะเป็นทางการตลาดของบริษัทหรือเปล่า อยากได้เงินก็1,000
อืม
ขายทุกร้านอยู่นะ
แล้วผมก็ทำการสร้างบ้านไปเรื่อยๆจนกว่า
ขายทุกร้านเรา
ร้านอื่นเกือบ 20,000อยู่นะ
เข้าเลย
จนมืด
เข้าที่ต้องรับผิดชอบ
จนดึกตื่น
เจ๊กันรู้เขาก็ support
ชิบ โอ้ยสวยแล้วมันจะมืดแล้วเลย
พี่คะมี6 บาทไหมคะ
โอเค
แต่เดี๋ยวนี้พี่ไม่มี
นี่ก็หมด มันมีแต่แบ่งพันแหละ
เออฮะ
น้ำท่วมก็หมดไปไหน
เบิดเลยเหลือจากสองบ่พอสองไร
หนูว่า เออ
โอเค
หนูโอ้ยหนูไปเอารถไถหน้าหนูว่าโอ้ตายละเธอ
เพราะน้ำขึ้นห้องนั่นน่ะ
ข้าวโพดเรา เอ้ยท่วมข้าวโพดแล้วท่วมมันเบิดโลก
ดีดีนะมันยังออกงานอยู่มาท่วมข้าวโพด
แล้วผมก็ทำการคราฟประตูครา
ข้าวโพดเราปลูกใหม่
เฮาก็ว่าเฮาเสี่ยงเอา
ฟกล่อง
เออ
คิดอยู่มันสิท่วมหรือบ่ท่วมหรือบ่ท่วมเนาะ
เอามาทำไมวะเนี่ยกูเนี่ย ฮะ
เสี่ยงนี่แหละท่วมซ้ำรถ
เออท่วมซ้ำหนูว่าอยู่
ดีนะบ่ทันได้ใส่ปุ๋ยใส่หยังเนาะ
แล้วก็ทำ การ
หนูว่าอ๋อ
เออ
ที่จะเอาชั้นสอง
มาช้า
อะไรนะ
รถถึงเมื่อวานเนี่ยกาแฟมันเมื่อคืนมีโปร
บอก
เนี่ยวันนี้โปรใหม่ดูก่อนได้
แล้วผมก็ทำการ
แชมพูสองขวด100
คราฟสแลบ
กว่าบาท ได้
อันนี้ก็13 บาทเลย
ใช่ มันลดน้ำยาปรับผ้านุ่มหนึ่งแถมหนึ่งมีน้ำยารีดผ้าหนึ่งแถมหนึ่งมี
แถมหนึ่งแถมหนึ่งเดี๋ยว
แล้วผมก็ทำการ
อะไรแม่จะเอาอะไร
น้ำยาป้าขนมอันไหน
น้ำยาปรับผ้านุ่มอยู่ข้างในหนึ่งแถมหนึ่ง 62 บาทเอง
สร้างชั้นสอง ได้แล้ว
ใช่ มันลดราคา
แล้วพอสร้างชั้นสองเสร็จแล้ว
ของอีหยัง
ได้ดูได้
ก็เลย
ของไฟไล่
เราไปไล่เลย
ไฟไล่ก็หอมนะกินใหม่
เรียนอยู่
วันนี้ได้ต่อ79 บาท
โอ้ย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 
ได้ดูได้ น้ำมัน 55
แต่ใช้ขวานต่อสู้ได้
ดูก่อนเลย
เฮ้ยผมว่านะผมต้องรีบ
ทำไรน่ะ
วางบล็อกแล้วแหละ
เฮ้ย
ผมทำการสร้างบ้านตั้งแต่เช้าถึงมืด
อยากก่อน
และนี่คือ Minecraft 100 วัน ในโลกแห่งนี้ ตอนนี้ไม้ผมก็หมด แล้วผมก็เจอตัวอะไรก็ไม่รู้ เฮ้ย มึงอย่าเคาะประตูกู เฮ้ย นี่แน่ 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 เอาปะล่ะ เอาไหมล่ะ เออ เออ
มาเปิดเดียว ปิดไว้
เปิดประตูแล้วก็ปิดประตูแม่งเลย ป้อมปราการของผม นั่นทำงานได้ดีแล้วผมก็ตก รอบหนึ่ง แล้วผมก็ทำการเข้าบ้านอีกรอบหนึ่ง
เดี๋ยวเว้ย
แล้วก็ทำการขึ้นมาบนชั้นสอง ชั้นสองผมก็ยังไม่มีอะไร เซ็ง ต
เออ
อนที่ผมเซ็งผมก็เลยไปขุดเหมือง
อ้าว
ผมก็เจอ
ลืมไป
แล้วอีกอย่างนึง นี่ดูครับ
มานั่งเมืองลูกค่ะ
แล้วผมก็ทำการลงเหมืองแล้วก็เจอ สิ่งนี้ โอ้ยเหี้ยบุ้ยเจอเหล็กว่ะเฮ้ย หาโคตรง่ายเลย โห ไม้เหลือปะไม่เหลือโอ้ย ต้องขึ้นไป ยกโต๊ะคราฟมาอีก โอ้โห ตอนที่ผมว่าผมกำลังซวยผมก็เลย รีบกลับมายกโต๊ะคราฟ ผม พอยกย้ายโต๊ะคราฟไปปุ๊บ สิ่งนี้ก็เกิดขึ้นครับ โอเค เฮ้ย กูตก ไอ้บ้าไอ้ สัตว์เอ้ย ตอนที่ผมตกมาปุ๊บผมก็วางโต๊ะคราฟทันที แล้วผมก็ทำการขุด กูขุดไม่ได้ เมื่อผมรู้ว่าผมขุดไม่ได้ผมก็เลิกขุด ผมก็เลยตัดต่อก็เลย ใช้เวลานี้ในการ
นี่ช่วงนี้กำลังนะมึงจะเอาวะ
ขุดหิน
จะเอาไว้ไหนกูซื้อมาแล้ว
ไปเรื่อยๆ
กูชวนไปกินเบียร์นะเอ้ามึงจะเอาอย่าง
เป็นทางตรง
เดี๋ยวกูถ่ายรูปไปเบิ่งเดี๋ยวกูจะ
จนมันมืด
ดูก่อนดูก่อน
เออกูซื้อเบียร์ไป
ผมก็เลย ทำการเดินไปข้างหน้า
มีแก้วเอ้ยมีแก้ววะกูมีแก้วอ่ะ เออเอาวะน้ำเออ
พอผมพบกับทางตัน ผมก็ ถอยหลังกลับก็ได้วะ แล้วผมก็มาตรงนี้เหมืองใหญ่
วันนี้กินผู้เดียวแล้วว่างั้น
ผมก็เลย เจอทางออก
ขายยัง
ขายแล้ว
ผมก็เลย
สแกนไม่ได้ฉันก็ขาย
ปล่อยแม่งเลย ปล่อยแม่งเลย
แกนี่ยัง
เรา
พอผมรู้ว่ามันเช้าแล้ว
เอาบ่มีเงินจ่าย
ผมก็เลย
ไม่มีก็เอาโทรศัพท์มาจำไว้
ทำสิ่งนี้
บ่ได้โทรศัพท์
ไม่งั้นก็คนละครึ่ง
เออว่ะมีคนละเครื่องอยู่เลย กูบ่ได้เติมเติมให้แล้วนะ
พอผมรู้ว่าหลอดอาหารผมเหลือนิดเดียว
บ่ได้ใส่เลยแต่เดี๋ยวนี้เอออีหลีเด้คนละเครื่องบ่ได้ใส่อีหลี
ผมก็เลยกินเนื้อซอมบี้แม่งเลย
เธอไม่ใช้เธอไทยสิ
จังหวะ
พอผมรู้แล้วว่า ผมนั้นต้องการไม้อย่างมาก
100 60
ผมก็เลยลองมา แถวๆนี้ผมก็เจอต้นไม้นะ
อ๋ออยู่นี่ก็รับบ่ โอ้คนนอก
รับ
แต่ว่า
อีหลี
อย่างว่า
คนนอกอีหลี
คนในเมือง
แล้วผมก็กินเนื้อซอมบี้ไปอีกรอบหนึ่ง หลอดอาหารผมก็เต็มดีครับ
ไม่มีอย่างใส่
ไปยังวะว่าหันไปซื้อปลาเพิ่นมา
ผมก็เลย
อ๋อ
ทำการตัด
เนี่ยไป
ก็เลยบ่ได้
ต้นไม้
เฮ็ดกับแก้ม
ด้วยหมัด
เออ ซื้อมาแล้วเอาไปไว้บ้านละ
ที่ชื่อว่า One Punch Man
ไปเลี้ยง ซื้อดิ
เป็นอย่างเสื้อเบียง
แล้วผมก็เลยใช้นี่
เอ้านั่งอยู่ซื้อเดี๋ยวเนาะ
ขวานที่เหลือ การใช้งานอีกนิดเดียวผมก็เลย เอามา ผมก็เลยวิ่งกลับ แล้วผมก็เจอของดี โอ้โหเหมือง แต่วันนี้อย่าเพิ่งเข้า แล้วผมก็เลย กลับไปที่บ้าน แล้วผมก็
หาตั้งโดน
ตกลงไปอีกรอบหนึ่ง
หาตั้งโดน
ไม่ถาม
มันจะถามอยู่
ผมก็เลย คราฟไม้แปรรูป พอได้
117 บาท
ไม้แปรรูปมาปุ๊บ
หาย่างสองรอบ
ทำการคราฟเป็นแท่ง ก็คราฟนี่
ทำไมถามอ่ะ
กับ นี่ ได้เวลาเปลี่ยนอุปกรณ์ แต่ผมอยากใช้อุปกรณ์ไม้ให้หมดก่อน ผมรอไม่ไหวก็เลยขุดเหล็ก
117
เลย
มีเงินบาทไหม
ผมก็เลย
ฮะ
ทำการ กดคลิกไปที่อันนี้อีกรอบนึง แล้วผมก็ไปขุด
ใช่หรอ
โอ้ยหนูใส่ถุงให้
หิน
ฮะ
เนี่ยเขาเซเว่นบอยอ่ะหอบเอาหอบเอา
ผมก็เลยทำการ ขุดหินจนครบ11แล้วผมก็เลยคราฟ มาเลย เตาเผา
อุ้ย ขอบคุณค่ะ
แล้วผมก็เลยใส่ไป แล้วผมก็ใส่อุปกรณ์ไม้เข้าไปด้วย แล้วพอ เหล็ก ได้แล้ว ผมก็จะทำแบบนี้ครับ ผมก็จะต้อง เอาเหล็กไปคาบเป็นถังน้ำ เพื่อที่จะ ไปตักลาวา ผมรู้ว่า ไม้นั้นไม่พอก็เลย เอาใส่เพิ่ม ซะเลย ผมก็เลย แล้วพอ แล้วตอนนี้เหล็กพอปุ๊บผมก็รีบครับถังน้ำ แล้วก็ ทำการขุด
ทำไมอ่ะ
โต๊ะคราฟ
ฮะทำไม
กับ
ทำไม
แล้วผมก็ทำการสร้างบ้าน
โอ้ย ไปไกลๆไป
ผมก็เลยจะดำเนินการสร้างบ้านต่อไป แล้วก็เหมือนเดิมครับ ไม้หมด แล้วผมก็เลยเอา เตาเผา ไว้ข้างล่างนี่เหมือนเดิม แต่เพียงแค่เตาเผา มันจะอยู่ตรงนี้ ส่วนโต๊ะครับ จะอยู่ ใต้ ข้างล่างของ กล่อง อาจจะเล็งยากแต่ว่าไม่เป็นไร ผมมีตัวช่วยอย่างหนึ่ง แป๊บนึง นี่ครับ นี่คือสิ่ง หนึ่ง นี่ ที่จะทำให้ ผมนั้นเล็งโต๊ะคราฟโดน แต่ผมจะเปิดหลายรอบหน่อย เพราะว่าผมจะคราฟอะไร ผมก็ต้องใช้ตัวนี้ ผมก็เลย คิดว่าไปลงเหมืองดีกว่า ก่อนที่ผมจะไปลงเหมือง ผมดันเห็นแกะ ผมก็เลย ว่าจะไปตบหัวแกะสักหน่อย แต่ อีกอย่างครับ ผมลืมดูหลอดอาหารครับ มันเหลือนิดเดียวเอง หลอดอาหารแล้วผมก็เจอแกะ2ตัวมั้ง ใช่ไหมวะ เออใช่ผมเจอแกะ2ตัวแล้วผมก็วิ่งสับสับสับ แกะไปทีละตัวแกะก็ตายไปทีละตัว พอผมเห็นว่า ขนแกะ พร้อมแล้วเนื้อพร้อมแล้วที่จะจำศีล ลืมบอกไปเลยว่านี้วันที่2แล้ว แล้ววันที่3วะวันที่2ดิ ผมก็เลยตบแกะไปทีนึงก็แกะตาย บนปากโอ่ง แล้วอย่างที่ผมบอกไปครับ ผมลืมดู หลอดอาหาร ผมก็เลย เกือบตาย ผมก็เลยตัดสินใจ กระโดดกระโดด เดินไปเรื่อยๆ แล้วตอนที่ผมเห็นหลอดอาหารว่าหลอดอาหารเหลือนิดเดียว อาการก็จะเป็นแบบนี้ครับ โอเคเดินกลับบ้านดีกว่า ทำไมวิ่งไม่ได้วะเนี่ย เฮ้ยชิบหายแล้วหลอดอาหารเหลือนิดเดียว อุ้ย บ้าเลย โอเค เอาถังออกมา หลอดอาหารเหลือนิดเดียว นี่ได้เนื้อหมูมาละ โอเค เนื้อหมูนึ่ง เอ้ย เนื้อหมูทอด โอเคเนื้อแกะ ย่าง อีกอันนึงเอามานี่ ผมก็เลยกินสมดเลย เกือบหมดเลย ผมก็เลย ตัดสินใจจัดทุกอย่างใหม่หมด ถังน้ำผมต้องมี2อัน และอีกอย่างนะผมต้องเอาถังไปด้วย แล้วผมก็ทำการ เอาอันนี้ออกมาแล้วก็ย่างไก่ไว้ที่บ้าน แล้วผมก็เดินไปครับ ระหว่างนั้นผมเห็นว่ามันมีลาวาผมก็เลยตักลาวามาแม่มเลย อีกรอบหนึ่งครับตักลาวา ผมก็เลยตัดสินใจจะไปลงเหมืองที่ผม
เอาเงินเหรอ
เจอ ให้ก็
เอากี่บาท
เลยสิครับผม
อันโต๊ะ
โคตรอันตราย ผมก็เลยตัดสินใจ ค่อยๆลงไป แล้วซึ่งอีกอย่างครับ มันไม่ได้เกิดอะไรขึ้นนะ ผมตัดสินใจในการ ขุดบล็อกหินเพื่อต่อเป็นบันไดเพื่อลงไปข้างล่าง แต่ว่ามันไม่ได้ง่ายปานนั้นสิ
ไปยังไงอ่ะ
โอ้โหเชี่ยมันลึกชิบหายเลย โหลึก ลึกจริง ลึก ต้องแปะ ปักท็อตอีกตรงนึงด้วย โอเค ฮึบ โอเค มาทางนี้ก่อนแล้วกัน ไปทางนี้ มาตรงนี้เดี๋ยวเพิ่งลงไป เอามาตรงนี้แล้วก็เดินไปเรื่อยๆของโคตรดี ผมก็เลยตัดสินใจ ขุดแร่เหล็กมาด้วย โห แป๊บนึงท็อต โหทำไมมันมืดจังวะเนี่ย โอเคลงมาตรงนี้ได้แล้ว ปึ๊บ อุ้ยตรงนี้ลงไปไม่ได้แล้วอ่ะ ผมก็เลย เดินไปเรื่อยๆแล้วก็เจอแร่เหล็ก ผมไม่ยอมทำแบบ ที่แบบ ขุดแร่เหล็กโดยที่ แบบนี้ครับ เผื่ออาจจะตกลงไปตาย หรือว่าโดนฝูง monster มรณะตกตายก็ได้นะครับผม ก็เลยตัดสินใจไปอีกทางหนึ่ง แล้วพอท็อตผมหมด มันก็จะเป็นประมาณอันนี้ครับ แล้วพอผมมาเจอทางออก ผมก็เลยบอกว่าเฮ้ยทางนี้เคยมาแล้วนี่หว่า เฮ้ยทำไมรู้สึกเหมือนเครื่องกระตุกแบบ กระตุกแปลกๆพอผมเดินกลับมา เท่านั้นแหละย้อนเวลากลับไป พอผมเดินกลับมา ปุ๊บผมก็เพิ่งเห็นแร่เหล็กครับ
หิวอีกแล้ว
ผมก็เลย
ใจคืออะไร
จบแค่นี้ ซีรีส์100 วัน EP ยืดยาวมาก EP หนึ่งยืดยาวมากที่สุด 24 วัน อาจจะตัดต่อไม่เยอะแต่ว่าไม่เป็นไรนะ ลาก่อน บ๊ายบาย